สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆนะคะ ลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนวันนี้นุ่นจะมาทำคลิปนะคะเอ่อความรักนะคะ ดวงความรักนะคะ เดือนธันวาคมนะคะ ของชาวราศีกุมนะคะ เป็น ราศีนะคะ แบบตะวันตกก็คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมถึง สิบเก้า กุมภาพันธ์นะคะ เรามาดูกันว่าความรักของคุณนะคะ ในเดือนธันวาคมเป็นอย่างไร ก่อนอื่นนุ่นขอเช็คพลังงานของเขาก่อนนะคะ The Sun ค่ะ อ๋อ เจ็ดถ้วยค่ะ เอ่อ เก้าไม้เท้าเนาะ เก้าไม้เท้าค่ะ หกไม้เท้า อ่ะ พลังงานของคุณค่ะ ไฮพิเทศค่ะ สิบถ้วย เจ็ดดาบ แล้วก็แฮงแมนค่ะ ใต้สำรับนะคะ ของคุณเป็นสิบดาบ อ่ะ เดี๋ยวนุ่นจะมาอ่านนะคะ ของเขาก่อน เขาเนี่ยดวงดีมากเลยนะ ช่วงนี้เขาคนนั้นของคุณโดดเด่น มีตัวเลือกมีทางเลือกประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงนะคะ เขาอาจจะเป็นคนเกิดธาตุไฟหรือเกิดวันอาทิตย์หรือเกิดธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกก็ได้ เขาทุ่มเทกับเรื่องงานอย่างหนักค่ะ แล้วงานของเขาก็จะประสบความสำเร็จด้วย คนคนนี้เป็นคนสู้ชีวิต ไม่ย่อท้อไม่ว่าจะเจอเรื่องราวอะไรเจอเรื่องที่ทำให้เศร้ามากเพียงใดนะคะ เขาก็ยืนหยัดที่จะต่อสู้นะคะ เขาอาจจะเป็นคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูก็ได้ ลุยมาก คนคนนี้เป็นคนลุยนะคะ ส่วนตัวคุณอะ คุณมีความลับอะไรบางอย่างนะคะ ที่แบบปิดบังซ่อนเร้นคนในครอบครัวของคุณ หรือคู่รักของคุณ หรือคุณกำลังแอบทำอะไรที่ปกปิดคนของคุณหรือเปล่านะคะ เหมือนมีความลับ หรือบางคนอยู่ในความรักที่ไม่ชัดเจน หรือแอบทำอะไรลับหลังนะคะ คนรักของคุณก็ได้ คุณเหมือนมีอะไรอยู่ในใจอะ หรือมีเรื่องปิดบังอะ ถ้าไม่ได้เรื่องของความสัมพันธ์ หรือแอบมีความสัมพันธ์นะคะ แอบชอบใครนอกเหนือจากคู่รักเนี่ย มันน่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่แอบ แอบทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ อาจจะแอบเซอร์ไพรส์ก็ได้นะ แต่มันเป็นแอบที่มันคิดมากอะ่ะ เหมือนแอบทำอะไรสักอย่าง หรือว่าแอบเสียใจ แอบอกหัก แอบชอบใครอยู่ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ อาจจะเป็นคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก เออไม่ใช่สิ คุณอาจจะเป็นคนที่แบบมีลักษณะคล้ายธาตุน้ำเนาะ เพราะคุณเองก็เกิดราศีกุมเนาะ คุณอาจจะมีลักษณะนิสัยคล้ายๆกับคนธาตุน้ำในบางมุม อารมณ์จะมีความหวั่นไหว นะคะ แล้วก็บางทีอาจจะมีความเจ้าเล่ห์หรือเป็นคนที่เนี่ยคุณน่าจะเสียใจอะถ้าคุณมีครอบครัวอยู่คุณน่าจะแอบชอบใครสักคนแล้วอกหัก หรือถ้าคุณโสดอยู่คุณอาจจะแอบชอบใครอยู่แล้วรู้สึกถึงความอกหัก หรือคนที่คุณชอบอาจจะมีตัวเลือกมีทางเลือกเยอะก็ได้นะคะ มันน่าจะเป็นประมาณนั้น เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ความรักของคุณในเดือนธันวาคมจะเป็นอย่างไรนะคะ ขอดูฝั่งเขาก่อน เอ่อ เก้าถ้วย มีตัวเลือกเนาะ ห้าไม้ ทู เอ่อ ทูเลิฟเฉยเลย สองถ้วยนะคะ เขาดูเหมือนมีคนเข้ามาให้เขารักและเขากำลังจะเลือกนะคะ ในความรักความสัมพันธ์ หรือถ้าเขามีคนสองคนในความสัมพันธ์ เขาจะเลือกคนใดคนหนึ่งคนที่เขารักที่สุด หรือเขาอาจจะเลือกครอบครัวเขาก็ได้นะ อ่ะเดี๋ยวดูพลังงานของคุณ คุณได้เด็กถือไม้เท้า คิงเหรียญ สามไม้เท้า อ่า เดี๋ยวดูนะคะ พลังงานรวมความรักนะคะ ของคุณกับเขา ในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ Judgment หนึ่งไม้เท้า สี่ดาบ ห้าเหรียญ แล้วก็ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ สอง สี่ เจ็ดไม้ นับทำไมนะ เจ็ดไม้ เอ่อ เขาเนี่ยในเดือนธันวาคมอ่ะ ความรักของเขามันเหมือนจะต้องเลือก จะต้องมีการเลือกนะคะ มีรักต้องเลือกนะคะ หรือถ้าสมมติว่าเขามี มี มีคนของเขาอยู่ เขาน่าจะปิดกั้นความรู้สึกที่มีให้คุณหรือเลือกคนของเขา แต่ถ้าคุณเป็นคนที่มาก่อน คุณจะเป็นผู้ถูกเลือกนะคะ เหมือนเขาจะเลือกอะ หรือคุณอาจจะได้คำตอบนะคะ ถ้าเขา ถ้าคุณอยู่ในสถานการณ์รักสามเศร้านะ แต่ถ้ามันไม่ได้มีกรณีนั้นบอกเลยว่าเขาจะเอาอกเอาใจคุณมากๆนะคะ คุณอาจจะได้รับความรักนะคะ ที่เหมือนกับโรแมนติกมากขึ้นนะคะ หลังจากที่บึ้งตึงกัน บางคนทะเลาะกันจะกลับมาคืนดีกันนะคะ ส่วนตัวคุณเนี่ยรอคอยอะไรบางอย่าง รอคอยความนิ่งของเขาหรือคุณอาจจะอยากได้ความสำเร็จ อยากได้ความชัดเจน อยากได้ความมั่นคงในชีวิตก็ได้ เหมือนตอนนี้คุณรู้สึกว่าคุณยังเติบโตไม่มากพอนะคะ เอ่อ หรือคุณยังรู้สึกว่าเขาคนนั้นของคุณนะคะ ยังเป็นเด็กหรือยังไม่ได้ให้ความรัก ยังไม่ได้ให้ความชัดเจนกับคุณก็เป็นไปได้นะ หรือคุณอาจจะมีความสงสัยว่าคนที่คุณคุยคนที่คุณคบนะคะ เขามั่นคงกับคุณมากแค่ไหน บางคนมีเรื่องห่างไกลกัน บางคนเป็นรักทางไกลนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูความรักความสัมพันธ์รวมนะคะ ของคุณกับเขาในเดือนธันวาคม มันต้องเป็นไปตามสิ่งที่ถูกต้องนะคะ ทำอะไรมันก็จะได้อย่างนั้น อะไรที่ผิดศีลธรรมควรหลีกเลี่ยง เพราะมันจะเป็นกรรม มันจะเป็นบาปนะคะ คุณจะได้คำตอบแหละ ถ้าคุณอยู่ในสถานการณ์รักสามเศร้านะคะ คุณจะสามารถนะคะ เริ่มต้นความรักใหม่ หรือคุณอาจจะเดินหนีจากความรักความสัมพันธ์นั้นมา หรือมันจะได้ความชัดเจนอะไรบางอย่าง มันจะเป็นไปตามผลของการกระทำของคุณนะ คุณอาจจะถูกใครนะคะ ปล่อยมือ หรือคุณอาจจะเลือกที่จะปล่อยมือแล้วบล็อกความรู้สึกบล็อกใจหรือกลับไปโฟกัสที่เรื่องการงานก็ได้ ในกรณีที่มันเป็นรักสามเศร้า แต่ในกรณีที่เป็นความรักแบบระหว่างคุณกับเขาเนี่ย บางคนอาจจะพูดเรื่องของการแต่งงาน หรือว่าอาจจะแบบวางแผนเรื่องของการเงินที่จะไปใช้ชีวิตคู่ แต่ว่านุ่นบอกไว้ก่อนว่าความรักของคุณน่ะต้องต้องต้องทำความเข้าอกเข้าใจกันให้ดี เหมือนมันมีปัญหาเรื่องการสื่อสาร มีปัญหาเรื่องการ พูด บางทีนิ่งเกินไปนะคะ บางทีนิ่งเกินไป บางทีไม่เข้าอกเข้าใจ หรือมันจะมีเรื่องปัญหาเรื่องการเงินมาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้ด้วยนะคะ เนี่ยเหมือนจะมีเรื่องของการเงินมาเกี่ยวข้อง นุ่นขอดูบทสรุปหน่อยนะ หกไม้เท้า ระวังเรื่องของความห่างไกล ระวังเรื่องของการไม่เข้าอกเข้าใจกัน หรือว่าคุณอาจจะเดินทางไปพบรักก็ได้นะคะ ในกรณีที่โสด หรือใครที่ห่างกันแล้วเนี่ย มีโอกาสที่จะปรับความเข้าใจกลับมาดีกันอีกครั้งนึงนะคะ มันจะมีความชัดเจนอ่ะ คุณจะได้รับความชัดเจนมากขึ้น ใครที่เคยหายไปจากชีวิต ก็อาจจะมีการติดต่อมา จะมีการมอบความรักให้คุณ หรือคุณจะได้รับว่าความชัดเจนว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ เขาจะเลือกคุณ คุณจะได้รับความชัดเจน จะได้รับความสื่อสาร หรืออะไรที่มันไม่ถูกต้องอ่ะ มันจะถูกขจัดไป ถ้าความรักของคุณมีบุคคลที่สาม มีมือที่สาม มันจะชัดเจนในตัวเอง เขาจะเคลียร์ ล้างพลังงานที่ไม่ดี หรือบุคคลที่แบบ ไม่ดีออกไปจากชีวิตคุณนะคะ มันเหมือนเป็นการแบบเคลียร์ เคลียร์เพื่อได้รับความชัดเจนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนมีคู่หรือเป็นคนโสด ถ้าคนโสดเนี่ย ถ้าคุณเจอความรักที่ไม่ชัดเจน มันจะเป็นสองอย่างหนึ่ง คือคุณ คนคนนั้นของคุณจะเคลียร์ทุกคนเพื่อที่จะมาชัดเจนกับคุณ หรือคุณจะเคลียร์ตัวเองออกจากสถานการณ์นั้น แล้วคุณจะไปเจอความรักใหม่ที่เขาพร้อมจะชัดเจนกับคุณนะคะ อันนู้นขอดูไพ่ออราเคิลนะคะ มันจะมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นกระทันหัน และเหตุการณ์นี้ค่ะทำให้คุณเนี่ยอาจจะมีความสุขกับตัวเองหรือรีแลกซ์หรือผ่อนคลายหรือทำอะไรให้ตัวเองดีขึ้นนะคะ หรือเปลี่ยนแปลงเพื่อดูแลตัวเองนะคะ ภายในช่วงของสามสัปดาห์หลังจากนี้นะคะ คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงตัวเอง คุณจะมีความสุขกับตัวเอง หรือมันจะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างเกิดขึ้นเนาะ ถ้าคุณแบบ กินอะไรอะที่มันทำให้คุณรู้สึกว่าน้ำหนักคุณขึ้นอะคุณอาจจะรู้สึกเบื่อไม่อยากกิน หรือคุณอาจจะมองมุมกลับหรือคิดบวกนะคะ มันเหมือนจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในชีวิตของคุณมากขึ้น อะไรที่มันเป็นปัญหาคุณจะแก้ได้ คุณจะตัดขาดมันได้ความสัมพันธ์ที่สร้างความทุกข์ให้คุณ หรือทำให้คุณร้องไห้ คุณน่าจะเดินผ่านหรือปล่อยผ่านมันได้นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวอักษรของเขา เขาคนนั้นของคุณนะคะ อาจจะเกิดวัน เอ่อวันจันทร์ วันอังคาร วันพุธนะคะ วันพฤหัส ตัวอักษรจะมีตัว P นะคะ มีตัว I มีตัว Y มีตัว I สองตัวนะคะ มีตัว W มีตัว M นะคะ มีตัว X มีตัว L นะคะ ธาตุก็จะเป็นธาตุน้ำ มีกรกฎพิจิกนะคะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู นะคะ โดดเด่นไปที่ธาตุไฟ ธาตุน้ำ แล้วก็มีธาตุลมเมษ อ่า ธาตุลมเมถุนตุลกุมด้วยนะคะ ธาตุดินมีไหมเอ่ย นุ่นขอเช็คก่อน ธาตุดินมีนะคะ แต่ไม่โดดเด่นสักเท่าไหร่นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูคลิป ขอให้เพื่อนๆนะคะ พบเจอความรักที่ดีในเดือนธันวาคมนี้ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวแอดไลน์นะคะ หรือใครต้องการจะสั่งซื้อสินค้า หรือต้องการสมัครสมาชิกนะคะ ดูรายละเอียดใต้คลิปได้เลยนะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย